เอาละค่ะ การ์ดใบนี้นะคะ เป็นการ์ดที่ออเดอร์ที่ สิบสาม นะคะ ซึ่งน้องนะคะสั่งการ์ดเนื่องในโอกาสครบรอบการคบกันของน้องทั้งสองคนนะคะ แล้วการ์ดใบนี้ ก็น้องเขาต้องการความเรียบง่ายนะคะ ก็จะไม่มีอะไรมากมาย แล้วก็ จะไม่มีเทคนิคอะไรมากมายเท่านั้นนะคะ ก็ แอมก็ทำสไตล์เดิมนะคะ ก็ตรงรูปน้องทั้งสอง แอมก็ทำแบบแบบเช็คๆก็คือ ถ้าเกิดน้องเอียงไปทางซ้ายทางขวาหรือเขย่านี้ ดาวพวกลูกวงลูกปัดก็จะเขย่าตามไปด้วยนะคะ แล้วก็ แอมก็ตกแต่งด้วย พวกดิ้นทองนะคะ แล้วก็ใช้ไดร์ตัดเป็น เป็นรูปดอกไม้นะคะ คล้ายๆที่เหมือนจานรองแก้วนะคะ แต่ว่าเราสามารถมาตกแต่งให้ดูน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็หวานสดใสยิ่งขึ้น การ์ดใบนี้ก็เขาต้องการ สีโทนเทานะคะ เทาชมพูนะคะ ซึ่งเป็นสีหลักในการทำการ์ดในครั้งนี้ และความเรียบง่ายไม่มีอะไรเยอะมากมายนะคะ แล้วก็เทคนิคไม่ต้องมีอะไรมากมายทั้งนั้นนะคะ นี่เลย เห็นไหม ได้ยินเสียงเขย่าไหมคะอ่าเสร็จแล้วเรามาดูข้างใน เอ๊ะ เรามาดูข้างในกันดีกว่านะคะ นี่ ข้างในแอมก็ทำด้วยความเรียบง่ายนะคะ ก็นำรูปน้องนะคะ มาตกแต่งให้สวยงาม โดยริบบิ้นแล้วก็ วาดรูปหัวใจน่ารักน่ารักนะคะดวงน้อยๆแทนความรักของเขาที่ส่งมอบให้กันนะคะ ทางด้านขวาก็ทำเป็นสวนดอกกุหลาบนะคะ ซึ่งว่าความหวานและความรักที่มีให้กันและกันนะคะ เอาละค่ะ การ์ดใบนี้ก็ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็ตกแต่งด้วยความเรียบง่ายสบายตานะคะ แล้วก็ น่ารักคิกขุตามสไตล์ตามวัยของเขานะคะ อ่า นี่เลยค่ะ อ่า อันนี้เป็นผลงานนะคะ ของเพจ แอม card handmade หรือเฟซนะคะ ชื่อว่ารับทำการ์ดทำมือวาริวันค่ะ อ่า อุปกรณ์ในครั้งนี้นะคะก็ นี่เลย กาวกากเพชรนะคะ ที่เคยเคยเห็นกันแล้ว จ้ะ แล้วก็ กากเพชรกากสายนะคะ อ่า ปากกาโคบิก นี่เลย นะคะ ปากกาโคบิกนี่ ยี่ห้อนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านออนไลน์นะคะ สีที่ใช้นี่ก็ มีสีชมพู สีแดงก็ตามรหัสนี้เลยนะคะ แล้วก็ สีเขียวค่ะ สีเขียวขี้ม้านะคะ แล้วก็สีออกโทนเนื้อเนื้อหน่อยๆนะคะ เนื้อเนื้ออมชมพูวันนี้ แล้วก็ปากกาต่างๆนะคะ สามารถหาซื้อได้นะคะ รวมทั้งตัวตายานะคะ ที่ทำเป็นรูปดอกกุหลาบก็ใช้นี่เลยแหมแต่นั้นแทนนะคะ แล้วก็หมึกยี่ห้อนี้จ้าหาซื้อได้ตามร้านออนไลน์นะคะอ่าเอาละค่ะ การ์ดใบนี้ก็จบเพียงคลิปเพียงเท่านี้นะจ๊ะ แล้วก็ใครสามารถเออใครจะสนใจสั่งทำการ์ดทำมือนะคะ ก็แวะๆไปที่เพจ am card handmade หรือเฟซวาริวัน pruksomboon นะคะ สามารถสั่งได้ตามต้องการนะคะว่าต้องการการ์ดแบบไหนรูปแบบไหนคนที่มอบให้ชอบอะไรชอบสีอะไร ก็สามารถติดต่อได้นะคะ ทางเพจและทางเฟซของแอมเองก็จะออกแบบให้นะคะว่าแบบแบบนี้ท่านชอบไหมชอบหรือไม่ต้องการอะไรเพิ่มเติมหรือว่าอะไรก็ตามพอเสร็จแล้ว ทางแอมก็จะแจ้งราคาไปนะคะ ยังไงยังไงก็ฝากฝากเพจน้อยๆนะคะ เพจ am card handmade ที่อยู่ใต้ YouTube นี้นะคะ สามารถอัพอัพมาชมผลงานได้นะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย เดี๋ยวมีออเดอร์ครั้งหน้า แอมจะมาอัพอัพลง YouTube ใหม่นะจ๊ะ